เบื่อ
เบื่อ
โอ้ยก็เบื่อเหมือนกัน
พ่อสวย
จะบ่นเบื่อทำไม ไปหากิจกรรมทำกันสิ
เออใช่เสาร์อาทิตย์นี้ว่างทำอะไรกันดี
ว่างเหรอ
ว่างเหรอ ไม่เรียนระบาดเหรอ
เออ
เฮ้ย เอางี้ดีกว่า เราไปหาอะไรกินกันปะล่ะ หมูทะปะเอาปะล่ะ
เฮ้ย กำลังอยากกินเลยอ่ะ
เดี๋ยวหาร้านให้ เอาแค่หน้ามอเราเนาะ
ใช่
เรื่องกินนี่ไว้ตลอดเลยนะไอ้บิว
เอาหน้าก็เราไปเรียนก่อนเราค่อยลงมากินไง มีสองร้านเปิดใหม่ มีสมายว่าวกับข้าศึก กินร้านไหนกันดี
ว่าข้าศึกเหอะ
เฮ้ยแต่
สมัยว่าว
เฮ้ยเราจะไปกินจริงๆเหรอ
เออ
ตอนนี้มันหน้าฝนนะ
กินกลางฝน
เฮ้ยวันนั้นอ่ะเขาอ่ะเดินผ่านข้างหลังร้านอ่ะ เห็นเขาทำแบบเฮ้ยน่าอยากแยงอ่ะ แล้วแบบมันชื้นนะเขาว่ามันต้องเป็นแหล่งของผ่านเชื้อโรคแน่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งเราไปกินกันบ่อยแล้วเนี่ยตั้งหลายครั้งอ่ะ
เดี๋ยวพวกเราท้องเสียแล้วนะเว้ย
โอ้ยไม่หรอก
ก็ไม่เป็นไรเลยไปเถอะ
บ้าจริง มึงก็เห็นอยู่ไม่ใช่เหรอว่าอากาศเดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
บ้า ไม่หรอก เอางี้ใครไป
ไป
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 คิดดีๆนะ
ไปไป
ให้โอกาสต่อใหม่นะ
หนึ่ง
เฮ้ยนานๆทีนะเว้ย
เออเพื่อนอ่ะเอาป้าเพื่อนอ่ะ
สอง
เฮ้ย
สาม
แค่เนี้ย
แค่
แค่เนี้ย
เฮ้ยว่าแต่เราหาข้อสรุปไม่ได้นะ
เออจะไปกินร้านไหนดีอ่ะ
สมัยว่า
สะอาดสะอาดนะ
เออทำไมว่าดีกว่า
จับมือ
เฮ้ย
อ่าต่อ
เฮ้ย เราเตรียมตัวไปเรียนก่อนไหม
เรียนอะไร
แล้วเสร็จแล้วเราก็ลงมากินร้านไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เรียน
เรียนอีกแก
ไปเรียนระบาดไง
เออใช่ไปเรียนพอเรียนเสร็จแล้วเราก็ไปกิน โอเค
เล่นเวลาเลยได้ไหม
โอเค
โอ้ยอย่าเห็นแกกินขนาดนั้นไปไปเรียนก่อนไปกินก่อน
ไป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 
เฮ้ย5 นาทีเจอกัน
โอเค
ใครช้าปรับเงินนะเว้ย
เฮ้ย
นิสิตทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ไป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 หมูกระทะหมูกระทะ
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัว คืนแล้ววันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสิวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนแล้ววันฝันไป ไกลลิบโลก ดังนกน้อยลิ้วลองลอยแรงลมโบก พออาบโชคตกลงกลางทะเลใจ ชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกข์ที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพำเพอ
ไม่กินเฮ้ยเฮ้ยมันตกแล้วนุ้ยมึงเอ้ยเนี่ยแม่ง
หาหัวใจ
ทำไมอ่ะ ย่านไม่ลงมอง กินได้ไม่เป็นไร
เอา พันใหญ่ไปนะลูก
ใจเย็นดิวะ เฮ้ยแม่งกูก็อดอยากมาเป็นเดือนแล้วป้า เฮ้ย กินอะไรเยอะนักหนาวะน่ะ
เฮ้ยแต่อยากไงมันเยอะไป ค่อยขอได้ไหม เฮ้ยเนี่ยมาคุมมากูช่วย
กลางแสงสี ไปไม่ยาก นั้นคืนไหน ใจเพ้อฝันคืนแล้ววันฝันไป
นี่แพ้เป็นไรวะ นี่แพ้เป็นไรอ่ะ
ท้องไม่ไหวแล้วว่ะ
ไม่ไปหาหมอป่ะ กูบอกแล้วว่าอย่ากินหมูดิบหมูดิบมึงไม่เชื่อกูเลยโห
กูนับ1 ถึง 5แล้วกูนึกว่ามัน
มันสุกห้าไหมล่ะ อ้าว
อ้าว เป็นเหมือนกันนะ
เออแพ้ก็เป็นว่ะ
ไปค่ะไปหาหมอกัน
หาหมอเลยแม่เหมือนจะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยอะไรเป็นไรบ้าง โอ้โห
เฮ้ยใจเย็นเว้ย
เฮ้ยใจเย็น
ใจเย็นจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เฮ้ยหมอช่วยก่อน
หมอคะ มันปวดท้องมากเลยค่ะ
เป็นไรมาคะ เชิญกรอกประวัติและให้ผู้ป่วยเข้าห้องตรวจได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าคนไข้มาด้วยอาการอะไรคะ
เราปวดท้องค่ะเราท้องเสียแล้วก็ถ่ายบ่อยมากค่ะ
อ๋อ ช่วงนี้มีคนไข้ที่มาด้วยอาการท้องเสียนะ แล้วก็อาหารเป็นพิษเยอะเลยค่ะ เกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่สะอาดนะคะ แล้วก็รับประทานน้ำที่ไม่สะอาดด้วยค่ะ ทำให้คนไข้รับเชื้อโรคนี้ได้นะคะ แล้ว แสดงว่าคนไข้ได้ไปรับประทานอาหารประเภทไหนมาคะ
เฮ้ย นั่นแปลว่าอาหารร้านนั้นอ่ะมันไม่สะอาดแน่เลยอ่ะ
หมูกระทะเหรอ
อืม
เซ็งว่ะ
อืมใช่ค่ะแต่อาจเกิดจากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะถ้าทำอาหารสะอาดแต่ ไม่สุกก็ทำให้คนไข้ป่วยด้วยอาการท้องเสียได้หรือว่าคนไข้รับประทานอาหารสุกแล้วแต่ไม่สะอาดทำแบบไม่ถูกสุขลักษณะอนามัยก็ทำให้คนไข้เกิดอาการท้องเสียแล้วก็อาหารเป็นพิษได้ค่ะ ฉะนั้นนะคะ คนไข้จึงมีอาการแบบเสียน้ำไปมาก ร่างกายขับน้ำและเกลือแร่ออกมา เราจึงรู้สึกแบบขับถ่ายบ่อยนะคะ หมดแรงอ่อนเพลีย เป็นตะคริว หรือจนกระทั่งคนไข้ถึงอาการช็อกได้นะคะ
ไม่น่าล่ะ
ถึงว่าไง
อ๋อเข้าห้องน้ำมันทั้งวันทั้งคืนเลย
เสียดายหมูว่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ห่วงตัวเองก่อนเนาะ
ไม่น่าเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าขอบคุณค่
บอก
ค่ะ
ะ
จากที่เราได้ศึกษาในวิดีโอ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า กรณีที่ 1 ท้องร่วงจากการทานอาหารที่ตกพื้น ซึ่งการรับประทานอาหารที่ตกพื้นจะทำให้อาหารเกิดการปนเปื้อน จำพวกเชื้อแบคทีเรีย อาทิเช่น เชื้ออีโคไลซึ่งเชื้ออีโคไลจะเป็นสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เกิดอาการท้องร่วง เนื่องจากพบได้ง่ายในธรรมชาติ แต่เชื้ออีโคไลเมื่อได้รับเข้าร่างกายแล้ว อาการจะไม่รุนแรงมากนัก เนื่องจากทั้งเด็กและผู้ใหญ่จะมีภูมิต้านทานของเชื้ออีโคไลอยู่บ้างแล้ว และสำหรับอีกเชื้อที่ทำให้เกิดอาการท้องร่วงและท้องเสียได้นั้น คือ Staphylococcus aureus ซึ่งจะทำให้เกิดอาการท้องร่วงได้เช่นกันค่ะ จากกรณีที่ 2 เราจะเห็นได้ชัดว่าอาการท้องร่วงเกิดจากการรับประทานอาหารที่ยังปรุงไม่สุก ซึ่งการรับประทานอาหารที่ปรุงไม่สุกในวัตถุดิบอาจเกิดการปนเปื้อนของเชื้อไวรัสจำพวกนอร์วอล์กไวรัส โรตาไวรัส ซึ่งจะมีอยู่มากในเนื้อหมู และอีกกรณีหนึ่งที่จะทำให้เกิดอาการท้องร่วงได้ คือเนื้อหมูอาจเกิดการปนเปื้อนของเชื้อพยาธิ เช่น ไกอาเดียแลมเบีย หรืออีกเชื้อคือเชื้อบิดมีตัว แอนตามีบาฮิสโตไลติกา ซึ่งเป็นเชื้อพยาธิที่จะก่อให้เกิดอาการท้องร่วงอย่างเฉียบพลัน สำหรับความหมายของท้องร่วง ท้องร่วงหมายถึงอาการถ่ายเป็นน้ำหรืออาการถ่ายเหลวมากกว่า 3 ครั้งต่อวัน หรือถ่ายปนเลือดมากกว่า 1 ครั้งต่อวัน ซึ่งอาการท้องร่วงมักจะหายได้เองภายใน 2-3 วัน แต่ถ้ามากกว่านั้น อาจจะเกิดปัญหาอื่นร่วมด้วย ซึ่งเราควรจะปรึกษาแพทย์ค่ะ สำหรับวิธีการรักษา เราจะให้ผู้ป่วยดื่มน้ำเกลือแร่เพื่อบรรเทาอาการ และหากอาการยังไม่ดีขึ้น ควรปรึกษาแพทย์นะคะ
เฮ้ยวันนี้ต้มมาม่ากินดีกว่า อืม อู้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอามาม่าใส่ก่อนแล้วกัน อืมใส่นี่สิ อืม ร้อนเลย ใส่ไป อืมต้องไปเอาช้อนนี่หว่า โอ้ เนี่ย อะไรวะเกะกะเยอะแยะเลยเนี่ย อืม ใส่อะไรดีว่า น้ำปลา ซอสเหรอ เอานี่ดีกว่า ภูเขาไฟ อันนี้ด้วย อันนี้น้ำปลาหมดอายุหรือยังเนี่ย อันนี้ไปด้วย ไปหลายๆอัน ใส่ลงไปเลย
เฮ้ยกินอะไรอ่ะ
นี่เขาต้มมาม่า
มาม่า
เราใส่ดีกันนะไอ้เราใส่อะไรกันดีอะ
อืม
อันนี้น้ำปลามันหมดอายุหรือยังไม่รู้เนี่ย
ใช่ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก
เออเนาะ
ใส่ไปเถอะ
เพราะว่าเขาว่าใส่ไข่ดีกว่า
ใส่เลยใส่เลย เผื่อเขาด้วย
ดูก่อนนะ นี่ใส่ไปเลย ชุบ ใส่กี่ฟองอะ สองฟองเลยเนาะ
สองฟองใส่ไปเลย
ชุบ นี่ นะ ใส่อะไรอะ
ช่วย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 
เออเอาเลยตามใจชอบ
จริงปะ
จริงเลย เอาเลยใส่ซอสปะ
ใส่ตามใจฉัน
เพราะว่าใส่ซอสด้วยดีกว่าเนาะ นี่ใส่
มันจะต้องเป็นรสที่อร่อยที่สุดแน่ๆเลย
ใช
จ่ริง
นี่ นี่แหละอร่อย ไอ้นี่อ่ะ
ใส่
ใส่ด้วยใช่ปะ
ใส่ให้หมด
โอ้ โห ไม่เป็นไรเรากินได้ <laughs> เฮ้ยนี่ไงเรามีน้ำตาล
อร่อยจริงๆ
เออเราเติมน้ำตาลไปไม่ให้มันเค็มไง เออ น้ำตาลไปเลย ใส่ไปเลย น้ำตาลนี่นานแล้วนะไอ้
ไม่เป็นไรหรอกมันมีฝาปิด
เออเนาะฝุ่นมันไม่เข้าไง ใส่ไปเลย สองช้อนเลย
หอมจุง
ต้องชิมปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินทีเดียว
ใส่ไปชุบชุบ
ใส่อะไรอีกไหม
เขาว่านี่เขาชิมเอง เอามาแต่ลิ้นเราจะได้รู้ว่ามันเค็มไม่เค็มเราจะได้ใส่ไอ้นี่ไง ชุบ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 โอ้ยมันร้อนเนี่ย
ใช้กระทะชิมได้
ไม่เป็นไร เราแตะ
เดือดแล้ว
หวานมากเลยไอ้ เขาว่าใส่น้ำตาลนิด
จัดไป
ชุบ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 มันไม่เค็มจริงๆเขาชิมเมื่อกี้ เหมือนรสดีเลยอ่ะ
จริงอ่ะ
จริง เหมือนรสดี
สีน่ากินมากเลยอ่ะ
อืมใช่
ถ้วยถ้วยถ้วยมายัง
ใส่สองอันนู่น
มาแล้วมาแล้ว
ปิดไฟปิดไฟ เนี่ย ปิดไฟแล้วเนี่ย ตักยังไงอ่ะ
ขอบลับ เดี๋ยวพี่จะเทให้
ใส่เลย อุ๊ยไอเอาอีกฝั่งนึง
อาจจะกระเด็น เอานี่ตัก
ลงมา ลงมา
เยีย
ลงมา
หอมจัง
อืม
เย้เสร็จแล้วเราลงมือกันเถอะ
เอ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ต้องกิน หู
ช้อน
เออช้อน
อืม
อิ่มเลยไอ้อืม
อร่อย
อร่อยมาก
คราวหน้าเราทำกินกันอีกไหม
โอเคเลยเครื่องพวกนี้เลยนะจำไว้
โอเค
อืม อืม
ไป
โอ๊ย โอ๊ยปวดท้องอ่ะ อืม โอ๊ย ปวดท้องจริงนะเนี่ย อืม ไม่ไหวแล้วเนี่ย อืม
ฮัลโหล เต้ย มาที่ห้องหน่อย เขากับปูท้องเสียว่ะ มาชงน้ำเกลือให้หน่อยสิ
ไม่มีแรงแล้วเนี่ย
โอเคโอเคขอบใจมากรีบๆมานะไม่ไหวแล้ว
ซื้อ
จ้า จ้า
อืม
เป็นไงบ้าง
โอเค อืม
เราชงเกลือแร่มาฝาก
โอ้ยขอบใจมากเลยเต้ย
ขอบใจนะ
อืม
มันเป็นไงอ่ะ
ก็ดีขึ้นแล้ว
อืม ก็ดีขึ้นแล้วอ่ะดีกว่าตอนกลางวันอีกอ่ะ
เราไปกินอะไรกันมา
ไม่รู้อ่ะ <laughs> เขาอาจจะทำอาหารผิดพลาดอะไรนิดหน่อยหรือสกปรกก็ไม่รู้ เออดีนะมันไม่เป็นเยอะอ่ะ
ยังว่าห้องแกสกปรกด้วย
โอ้
ที่จริงมันไม่ได้สกปรกนะ
พัก เออเดี๋ยวเขาพักผ่อน
แค่ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง
งั้นนอนหลับเออเอาไปก่อน มีอะไรก็โทรตามนะ
โอเค
ขอบใจนะ
บายบาย โอเค
เออ อืม เอ้ย